สวัสดีครับทุกๆคนนะครับ ผมแซมนะครับจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผมแซมมี โตโยต้า วีออส มาแนะนำนะครับสำหรับล็อตนี้นะล็อตนี้ วีออส ของแซมนะครับจะมีตั้งแต่ปี 2020 ปี 2021 แล้วก็ปี 2022 นะครับผม ราคาเริ่มต้นนะครับ 200,000 กว่าบาทนะครับผม จนถึง 300,000 ต้นๆนะ จะมีตั้งแต่รุ่น Entry กับรุ่น Mid นะครับผมนี่ ใครที่มองหารถ วีออส ไว้ใช้งานประหยัดน้ำมันหาที่จอดสะดวกนะครับเน้นวิ่งในเมืองลองติดต่อหรือโทรมาสอบถามแซมกันเข้ามาได้เลยนะครับผมนี่นะ นี่มี2สีให้กับเพื่อนๆเลือกนะครับสีขาว กับสีบรอนซ์เงินนะครับถ้าเป็นสีขาวจะเป็นรถปี 2022 นะครับส่วนสีบรอนซ์เงินจะมีปี 21 กับปี 22 แซมรับรองว่าราคาเร้าใจแน่นอนนะครับผมเดี๋ยวมีแคมเปญราคาพิเศษให้นะครับผมนี่นะ นี่ อันนี้จะเป็นหน้าตาของรุ่น Entry นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น Mid จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับเพื่อนๆตัวนี้นะครับ ใครสนใจโทรมาสอบถามแซมเข้ามาได้เลยนะครับที่เบอร์โทร 0863543692 นะครับสวัสดีครับผม